เขมาสูตร ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี ใกล้พระนครสาวัตถี ก็สมัยนั้นแล พระเขมาภิกษุณีเมื่อเที่ยวจาริกไปในแคว้นโกศล เข้าอยู่ณที่ค่ายแห่งหนึ่ง ในระหว่างพระนครสาวัตถีกับเมืองสาเกต ครั้งนั้นพระเจ้าปเสนทิโกศลเสด็จออกจากเมืองสาเกตจะไปยังพระนครสาวัตถี ประทับแรมหนึ่งราตรีที่ค่ายนั้น ระหว่างพระนครสาวัตถีกับเมืองสาเกต ครั้งนั้นแล พระเจ้าปเสนทิโกศลตรัสเรียกราชบุรุษคนหนึ่งมาตรัสว่า ดูก่อนบุรุษผู้เจริญ ท่านจงไปดูให้รู้ว่า ณที่ค่ายนั้นมีสมณะหรือพราหมณ์ ซึ่งสมควรที่เราจะพึงเข้าไปหา ณวันนี้หรือไม่ ราชบุรุษนั้นทูลรับพระดำรัสของพระเจ้าปเสนทิโกศลแล้ว เที่ยวไปยังค่ายนั้น ก็ไม่พบเห็นสมณะหรือพราหมณ์ ซึ่งสมควรที่พระเจ้าปเสนทิโกศลจะพึงเสด็จเข้าไปหา ราชบุรุษนั้นได้พบพระเขมาภิกษุณี ซึ่งเข้าอาศัยอยู่ณที่ค่ายนั้น ครั้นพบแล้วได้เข้าไปเฝ้าพระเจ้าปเสนทิโกศลถึงที่ประทับ ครั้นแล้วได้กราบทูลพระเจ้าปเสนทิโกศลว่า พระพุทธเจ้าข้า ที่ค่ายนั้น ไม่มีสมณะหรือพราหมณ์ ซึ่งสมควรที่พระองค์จะพึงเสด็จเข้าไปหาเลย มีภิกษุณีนามว่าเขมา เป็นสาวิกาของพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น และพระแม่เจ้านั้นมีกิตติศัพท์อันงามฟุ้งขจรไปแล้วอย่างนี้ว่า พระแม่เจ้าเขมาภิกษุณี เป็นบัณฑิตเฉียบแหลม มีปัญญา เป็นพหูสูต มีถ้อยคำไพเราะ มีปฏิภาณเป็นอย่างดี ขอเชิญพระองค์เสด็จเข้าไปหาพระแม่เจ้านั้นเถิด ขอเดชะ ครั้งนั้นแหลพระเจ้าปเสนทิโกศลเสด็จเข้าไปหาพระเขมาภิกษุณีถึงที่อยู่ ทรงไหว้พระเขมาภิกษุณีแล้วประทับอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้ตรัสถามพระเขมาภิกษุณีว่า ข้าแต่แม่เจ้าสัตว์ทั้งหลายตายแล้วย่อมเกิดหรือหนอ พระเขมาภิกษุณีถวายพระพรว่า ขอถวายพระพร ปัญหานี้เป็นปัญหาที่พระผู้มีพระภาคเจ้ามิได้ทรงพยากรณ์ พระเจ้าปเสนทิโกศลถามว่า ข้าแต่แม่เจ้า ก็สัตว์หลังจากตายแล้วย่อมไม่เกิดอีกหรือ พระเขมาภิกษุณีกล่าวว่า ขอถวายพระพร แม้ปัญหานี้ก็เป็นปัญหาที่พระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ทรงพยากรณ์ พระเจ้าปเสนทิโกศลถามว่า ข้าแต่แม่เจ้า สัตว์หลังจากตายแล้วย่อมเกิดอีกก็มี ย่อมไม่เกิดอีกก็มีหรือ พระนางเขมาภิกษุณีตอบว่า ขอถวายพระพร ปัญหานี้เป็นปัญหาที่พระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ทรงพยากรณ์ พระเจ้าปเสนทิโกศลถามว่า ข้าแต่แม่เจ้าสัตว์หลังจากตายแล้วย่อมเกิดอีกก็มิใช่ ย่อมไม่เกิดอีกก็มิใช่หรือ พระนางเขมาภิกษุณีตอบว่า ขอถวายพระพรแม้ปัญหานี้ก็เป็นปัญหาที่พระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ทรงพยากรณ์อีกเหมือนกัน พระเจ้าปเสนทิโกศลกล่าวว่า เมื่อข้าพเจ้าถามว่า ข้าแต่แม่เจ้า สัตว์หลังจากตายแล้วย่อมเกิดอีกหรือ ท่านก็ตอบว่า ขอถวายพระพร ปัญหานี้เป็นปัญหาที่พระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ทรงพยากรณ์ เมื่อข้าพเจ้าถามว่า ข้าแต่แม่เจ้า สัตว์หลังจากตายแล้วย่อมไม่เกิดอีกหรือ ท่านก็ตอบว่า ขอถวายพระพรแม้ปัญหานี้ก็เป็นปัญหาที่พระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ทรงพยากรณ์ เมื่อข้าพเจ้าถามว่า ข้าแต่แม่เจ้า สัตว์หลังจากตายแล้วย่อมเกิดอีกก็มี ไม่เกิดอีกก็มีหรือ ท่านก็ตอบว่า ขอถวายพระพร ปัญหานี้เป็นปัญหาที่พระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ทรงพยากรณ์ เมื่อข้าพเจ้าถามว่า ข้าแต่แม่เจ้า สัตว์เบื้องหน้าแต่ตายแล้วย่อมเกิดอีกก็มิใช่ ไม่เกิดอีกก็มิใช่หรือ ท่านก็ตอบว่า ขอถวายพระพร แม้ปัญหานี้ก็เป็นปัญหาที่พระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ทรงพยากรณ์ ข้าแต่แม่เจ้า อะไรเล่าเป็นเหตุเป็นปัจจัยพระผู้มีพระภาคเจ้า ไม่ทรงพยากรณ์ปัญหานี้ พระนางเขมาภิกษุณีกล่าวว่า ขอถวายพระพร ถ้าอย่างนั้นอาตมาภาพจะขอย้อนถามมหาบพิตรในปัญหาข้อนี้บ้าง ปัญหาข้อนั้นพอพระทัยมหาบพิตรอย่างใด มหาบพิตรพึงพยากรณ์ปัญหาข้อนั้นอย่างนั้นเถิด ขอถวายพระพร มหาบพิตรจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน มหาบพิตรมีนักคำนวณ นักประเมิน หรือนักประมาณไรๆ ซึ่งสามารถจะคำนวณทรายในแม่น้ำคงคาว่า เม็ดทรายมีอยู่ประมาณเท่านี้ หรือว่ามีทรายเท่านี้100 เม็ด หรือว่ามีทรายเท่านี้1,000 เม็ด หรือว่ามีทรายเท่านี้100,000 เม็ดหรือไม่ พระเจ้าปเสนทิโกศลตอบว่า ไม่มีเลย แม่เจ้า พระนางเขมาภิกษุณีกล่าวว่า และมหาบพิตรมีนักคำนวณ นักประเมิน หรือนักประมาณไรๆ ซึ่งสามารถจะคำนวณน้ำในมหาสมุทรว่า น้ำมีเท่านี้อรหกะ หรือว่ามีน้ำเท่านี้100 อรหกะ หรือว่ามีน้ำเท่านี้1,000 อรหกะ หรือว่ามีน้ำเท่านี้100,000 อรหกะหรือไม่ ขอถวายพระพร พระเจ้าปเสนทิโกศลตอบว่า ไม่มีเลย แม่เจ้า พระเขมาภิกษุณีกล่าวว่า นั่นเพราะเหตุไรขอถวายพระพร พระเจ้าปเสนทิโกศลกล่าวว่า ข้าแต่แม่เจ้าเพราะว่ามหาสมุทรเป็นของลึกประมาณไม่ได้ ยังถึงได้โดยยาก พระเขมาภิกษุณีกล่าวว่า ฉันนั้นนั่นแล มหาบพิตร บุคคลเมื่อจะบัญญัติสัตว์พึงบัญญัติด้วยรูปใด รูปนั้นอันพระตถาคตเจ้าละได้แล้ว ตัดรากขาดแล้วกระทำให้ไม่มีที่ตั้ง กระทำไม่ให้มี ดุจดานยอดด้วน ไม่ให้เกิดอีกต่อไปเป็นธรรมดา ดูก่อนมหาบพิตรพระตถาคตเจ้าพ้นจากการบัญญัติว่าเป็นรูป เป็นของลึกประมาณไม่ได้ ยังถึงได้โดยยากดุจมหาสมุทรฉะนั้น คำว่า สัตว์หลังจากตายแล้วย่อมเกิดอีกก็ดี ย่อมไม่เกิดอีกก็ดี ย่อมเกิดและไม่เกิดอีกก็ดี ย่อมเกิดอีกก็หาไม่ได้ ย่อมไม่เกิดอีกก็หาไม่ได้ก็ดี ย่อมไม่ควร เมื่อบุคคลบัญญัติสัตว์ พึงบัญญัติด้วยเวทนาใด ละถึง เมื่อบัญญัติสัตว์พึงบัญญัติสัตว์ด้วยสัญญาใด ละถึง เมื่อบัญญัติสัตว์พึงบัญญัติด้วยสังขารเหล่าใด ละถึง เมื่อบัญญัติสัตว์พึงบัญญัติด้วยวิญญาณใด วิญญาณนั้นอันพระตถาคตเจ้าละได้แล้วตัดรากขาดแล้วกระทำไม่ให้มีที่ตั้งดุจตาลยอดด้วน กระทำไม่ให้มีไม่ให้เกิดอีกต่อไปเป็นธรรมดา ดูก่อนมหาบพิตร พระตถาคตเจ้าพ้นแล้วจากการบัญญัติว่าเป็นวิญญาณ เป็นของลึกประมาณไม่ได้ยังถึงได้โดยยาก ดุจมหาสมุทรฉะนั้น คำว่าสัตว์หลังจากตายย่อมเกิดก็ดี ย่อมไม่เกิดก็ดี ย่อมเกิดอีกและไม่เกิดอีกก็ดี ย่อมเกิดอีกก็มิใช่ไม่เกิดอีกก็มิใช่ก็ดีก็ย่อมไม่สมควร ครั้งนั้นแลพระเจ้าปเสนทิโกศลทรงยินดีอนุโมทนาภาสิทธิ์ของพระเขมาภิกษุณี เสด็จลุกจากอาสนะไหว้พระเขมาภิกษุณีทรงกระทำประทักษิณแล้วเสด็จหลีกจากไป สมัยต่อมาพระเจ้าปเสนทิโกศลเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับทรงอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วประทับณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญสัตว์หลังจากตายแล้วย่อมเกิดอีกหรือ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนมหาบพิตรปัญหาข้อนี้เป็นปัญหาที่อาตมาภาพไม่พยากรณ์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญสัตว์หลังจากตายแล้วย่อมไม่เกิดอีกหรือ ขอถวายพระพรแม้ปัญหาข้อนี้ก็เป็นปัญหาที่อาตมาภาพไม่พยากรณ์เหมือนกัน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ สัตว์หลังจากตายแล้วย่อมเกิดอีกก็มีไม่เกิดอีกก็มีหรือ ขอถวายพระพร ปัญหาข้อนี้เป็นปัญหาที่อาตมาภาพไม่พยากรณ์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญสัตว์หลังจากตายแล้วย่อมเกิดอีกก็หามิได้ ไม่เกิดอีกก็หามิได้หรือ ขอถวายพระพรแม้ปัญหาข้อนี้ก็เป็นปัญหาที่อาตมาภาพไม่พยากรณ์อีกนั่นแหละ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อข้าพระองค์ทูลถามว่า สัตว์หลังจากตายแล้วย่อมเกิดอีกหรือ พระองค์ก็ตรัสตอบว่า ขอถวายพระพร ปัญหาข้อนี้เป็นปัญหาที่อาตมาภาพไม่พยากรณ์ ละถึง ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อข้าพระองค์ทูลถามว่า สัตว์หลังจากตายแล้วย่อมเกิดอีกก็มิใช่ ไม่เกิดอีกก็มิใช่หรือ พระองค์ก็ตรัสตอบว่า ขอถวายพระพรแม้ปัญหาข้อนี้ก็เป็นปัญหาที่อาตมาภาพไม่พยากรณ์อีกนั่นแหละ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรเล่าเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พระผู้มีพระภาคเจ้าไม่พยากรณ์ปัญหาข้อนั้น ขอถวายพระพร ถ้าอย่างนั้นอาตมาภาพจักย้อนถามมหาบพิตรในปัญหาข้อนั้นบ้าง ปัญหาข้อนั้นพอพระทัยมหาบพิตรอย่างใด มหาบพิตรพึงพยากรณ์ปัญหาข้อนั้นอย่างนั้นเถิดขอถวายพระพร มหาบพิตรจะทรงสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน มหาบพิตรทรงมีนักคำนวณ นักประเมิน หรือนักประมาณเรไร ซึ่งสามารถจะคำนวณเม็ดทรายในแม่น้ำคงคาว่า เม็ดทรายมีประมาณเท่านี้ ละถึง หรือว่ามีทรายมีประมาณเท่านี้แสนเม็ดหรือไม่ ไม่มีเลยพระเจ้าค่ะ และมหาบพิตรทรงมีนักคำนวณ นักประเมิน หรือนักประมาณเรไร ซึ่งสามารถจะคำนวณน้ำในมหาสมุทรว่า มีน้ำเท่านี้อาฬหกะ ละถึง หรือว่า มีน้ำเท่านี้แสนอาฬหกะหรือไม่ ไม่มีเลยพระเจ้าค่ะ ข้อนั้นเพราะเหตุไร มหาบพิตร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเพราะว่ามหาสมุทรเป็นของลึกประมาณไม่ได้ ยังถึงได้โดยยากพระเจ้าค่ะ ฉันนั้นเหมือนกันแลมหาบพิตร บุคคลเมื่อจะบัญญัติสัตว์ พึงบัญญัติด้วยรูปใด รูปนั้นอันพระตถาคตละได้แล้ว ตัดรากขาดแล้วกระทำให้ไม่มีที่ตั้งดุจตาลยอดด้วนกระทำไม่ให้มีไม่ให้เกิดอีกต่อไปเป็นธรรมดา ดูก่อนมหาบพิตรพระตถาคตเจ้าพ้นจากการบัญญัติว่าเป็นรูปเป็นของลึกประมาณไม่ได้ยังถึงได้โดยยากดุจมหาสมุทรฉะนั้น คำว่าสัตว์หลังจากตายแล้วย่อมเกิดอีกก็ดี ไม่เกิดอีกก็ดี ย่อมเกิดอีกและไม่เกิดอีกก็ดี ย่อมเกิดอีกก็มิใช่ไม่เกิดอีกก็มิใช่ ย่อมไม่ควร บุคคลเมื่อจะบัญญัติสัตว์พึงบัญญัติด้วยเวทนาใด ละถึง เมื่อบัญญัติสัตว์พึงบัญญัติด้วยสัญญาใด ละถึง เมื่อบัญญัติสัตว์พึงบัญญัติด้วยสังขารเหล่าใด ละถึง เมื่อบัญญัติสัตว์พึงบัญญัติด้วยวิญญาณใด วิญญาณนั้นอันพระตถาคตละได้แล้ว ตัดรากขาดแล้วกระทำไม่ให้มี ที่ตั้งดุจตาลยอดด้วน กระทำไม่ให้มีไม่ให้เกิดอีกต่อไปเป็นธรรมดา ดูก่อนมหาบพิตร พระตถาคตพ้นจากการบัญญัติว่าเป็นวิญญาณ เป็นของลึกประมาณไม่ได้ ยังถึงได้โดยยาก ดุจมหาสมุทร ฉะนั้น คำว่าสัตว์หลังจากตายแล้ว ย่อมเกิดอีกก็ดี ไม่เกิดอีกก็ดี ย่อมเกิดอีกและไม่เกิดอีกก็ดี ย่อมเกิดอีกก็มิใช่ ย่อมไม่เกิดอีกก็มิใช่ ก็ดี ย่อมไม่สมควร พระเจ้าปเสนทิโกศลกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ น่าอัศจรรย์จริงพระเจ้าข้า ไม่เคยมีพระเจ้าข้า ข้อที่อรรถกับอรรถ พยัญชนะกับพยัญชนะ ของพระศาสดากับของสาวิกา ย่อมเทียบกันได้ สมกันได้ ไม่ผิดเพี้ยนในบทที่สำคัญ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ สมัยหนึ่ง ข้าพระพุทธเจ้าได้ไปหาพระเขมาภิกษุณี ได้ไต่ถามความข้อนี้มาครั้งหนึ่งแล้ว แม้แม่เจ้ารูปนั้นก็ได้พยากรณ์ข้อความด้วยบทเหล่านี้ ด้วยบทพยัญชนะเหล่านี้ แก่ข้าพระพุทธเจ้า ดุจพระผู้มีพระภาคเจ้าเหมือนกัน น่าอัศจรรย์พระเจ้าข้า ไม่เคยมีมาพระเจ้าข้า ในข้อที่อรรถกับอรรถ พยัญชนะกับพยัญชนะ ของพระศาสดากับของสาวิกา ย่อมเทียบกันได้ สมกันได้ ไม่ผิดเพี้ยนในบทที่สำคัญ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระพุทธเจ้า มีกิจมาก มีกรณียกิจมาก ถ้ากระไรจึงขอทูลลาไปในบัดนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ขอถวายพระพร บัดนี้มหาบพิตรทรงทราบการอันสมควรเถิด ครั้งนั้นแหลพระเจ้าปเสนทิโกศลทรงยินดีอนุโมทนา พระภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้า เสด็จลุกขึ้นจากอาสนะ ทรงอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า กระทำประทักษิณแล้วเสด็จกลับไป